สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านนะครับ ประจำวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่สามนะครับ อ่าวันก่อนเนี่ยเราพามา คุยเรื่องของการประเมินนะค่าก่อสร้างของซุ้มบันไดประตูทางเข้าบ้านเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าไปเรียบร้อยแล้วผมจำได้ประมาณ หนึ่งแสนสองถึง หนึ่งแสนสี่ นะทั้งหมดนี้เลยนะทั้งหมดนี้เลยไม่รวมทาสีแล้วก็ปูพื้นนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับอ่ามันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เดินเข้ามาเห็นไหมครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นผนังแบบนี้แหละนะ ก็จะเหมือนซุ้มอุโมงค์ประตูทางเข้านะ อ่านี่นะครับเดินเข้ามาจากถนนเลยเดินเข้ามาปุ๊บ นะครับก็เข้ามาอย่างนี้นะครับ ประตูอยู่ที่นี่นะประตูอยู่ที่นี่ เข้ามาครับทีนี้เดี๋ยววันนี้จะพามาดูอะไรนะเดี๋ยวก่อนจะมาดูเรื่องรั้วนะรั้วเดี๋ยวผมจะประเมินแบบละเอียดยิบ ถึงตอนที่เสร็จแล้วนะว่าตก ตารางเมตรละเออไม่ใช่ตารางเมตรละเมตรละเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้ขอผ่านไปก่อนนะดูเหมือนแฟนๆในช่องเราเนี่ยชอบ นะชอบ <laughs> คอนเทนต์แบบว่าประเมินค่าก่อสร้างเนาะวิเคราะห์ค่าก่อสร้างเลอะแต่ว่าพอดีมันเยอะไปเนี่ยก็จะแบบว่าตามไม่ทันนะ ก็เดี๋ยวผมวันนี้จะยกตัวอย่างนะเอาตรงนี้ แค่แผงนี้แผงเดียวอ่า แค่แผงนี้แผงเดียวนะเป็นการก่อฉาบแล้วก็ทาสี นะก่อฉาบแล้วก็ทาสีนะครับทีนี้ เอาละ มาดูตรงนี้ก่อนนี่ก็เสร็จแล้วนะแต่ว่า เสร็จเฉพาะโครงสร้างนะมันยังมีพวกทาทรงทาสีแล้วก็ฝ้าเพดานไฟเยอะแยะหมดนะครับ อืมถ้ามีก็เหมือนเป็นบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งอะเนาะตรงนี้นะเหมือนเป็นแบบบ้าน outdoor terrace ที่พัก อ่านอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะนั่งเล่นนอกบ้านอย่างนี้นะครับก็เอ่อตก ตีให้แสนสี่ก็แล้วกันนะอ่ะเนี่ยทั้งหมดนี้ อ่ะทีนี้มาดู แนวทางในการวิเคราะห์นะประเมินค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างนะครับ อันนี้นะ อันนี้เนี่ยผมได้ทำโน้ตมาสั้นๆก่อนนะนี่ ประมาณ สองจุดสาม นะคูณ สองจุดแปด สองจุดสาม เมตรคูณ สองจุดแปด เมตรนะผมไม่รวมอันนี้นะอันนี้ อันนี้เป็นพิเศษนะแยกไปเลยนะมันมีความยุ่งยาก มากกว่านะเพราะเป็นงาน งานเติมนะงานเติมเพราะว่าจริงๆน่าจะมีเท่านี้แต่ว่าขอเติมให้มันเต็มด้วยนะเพราะมัน จะได้เสมอกับฝั่งนู้น อ่าแล้วก็ที่เราก็มาถึงตรงนั้นด้วยนะครับ ที่สิทธิของที่เราก็ถึงตรงนั้นด้วยก็ทำต่อไป นะครับอ่าคราวนี้เอาเฉพาะตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวดูนะครับ อ่ะ ดูในรูปผมก่อนนะนี่ สองจุดสาม คูณ สองจุดแปด เมตรนะเอาละมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพูดพูดถึง องค์ประกอบของผนังก่อนนะสมมติเอาผนังเฉพาะตรงนี้นะ ผนังเฉพาะตรงนี้นะก็อันดับแรกก็จะมีอิฐนะ แล้วก็ตรงนี้เรียกทับหลัง ทับข้างบนก็ได้ทับหลังก็ได้นะทับข้างบนนะทับหลังนั่นแหละก็ทำหน้าที่ทำสร้างเฟรมตรงนี้ สร้างเฟรมตรงนี้ถ้าไม่มีไอ้นี่แล้วนี่มันอยู่สูงๆขึ้นไปอย่างเดียวนะมันอยู่ไม่ได้ครับ อยู่ไม่ได้แต่ถ้ามีแค่นี้โอเคก็อยู่ได้แต่ต้องมีเฟรมแบบนี้มีทับหลังแต่ถ้ายาวออกมานี่อีกนะ อีกแผงหนึ่ง ต่อเนื่องกันนะหรือไม่ต่อก็แล้วแต่อย่างแผงเนี้ยประมาณสามเมตรสามเมตรก็เอ่อก็ต้องมีทับหลังประมาณตรงกลางนี้แหละนะสูงมานิดนึง นะครับตรงกลางนี่ก็ได้เท่ากันไม่เป็นไรเพราะสร้างเฟรมให้มันเฉยๆ นะครับทีนี้แต่ถ้าแบบไม่มีตรงนี้สมมุตินะไม่มีตรงนี้เรายาวมาเลยสมมุติว่าสามบวกห้าจุด นะห้า ห้าจุดสามนะเพราะอันนี้มัน สองจุดสามบวกสาม ห้าจุดสามใช่ไหม อย่างเงี้ยแล้วถ้าไม่มีไอ้นี่นะมีแค่มีแค่ตรงนี้นะทับหลังเส้นนี้วิ่งไปอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้มันก็คือความ rigid ของมันก็จะไม่ได้ไม่ได้แนวนี้ นะก็คือแนวเนี้ยโอเคพอได้นะนั้นก็ควรจะต้องแบ่งแบบนี้เพราะเอิญอันนี้มีเสานี่นะก็เลยเป็นหนึ่งเฟรมสองเฟรมสามเฟรมแล้วก็สี่เฟรมนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกินสัก สามเมตรห้าสิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ยต้องต้องมี มีเสาเอ็นนะตรงนี้ถ้าเกินสักสามเมตรห้าสิบนะ แต่ถ้าช่างบอกไม่ต้องมีแล้วครับเอาแค่นี้แหละอะไรเงี้ยก็อย่าเชื่อนะ <laughs> อย่าเชื่อสมมติสี่เมตรสแปนสี่เมตรเนี่ยก็ควรจะมีนะสมมติตรงนี้สี่เมตรก็ควรจะมีเสาเอ็นอยู่ตรงกลาง มีตรงนี้ก็จะเป็น ก็สมมตินะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สี่เฟรม นะล็อกกันอยู่ นะครับเอาละมาดูนะครับอันดับแรกทำอะไรก่อนนะครับอันดับแรกก็คือเอาอิฐมาก่อ อิฐก้อนละเท่าไหร่นะถ้าอิฐมวลเบาเนี่ยมันก็ถ้าก้อนขนาดนี้นะ ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยคือหกสิบคูณยี่สิบแต่ขนาดจริงมันอาจจะไม่ถึงนะมันจะแบบสิบเก้าคูณห้าสิบเก้าอะไรนะเพราะอะไรเพราะว่านี่เขาก็ต้องมีตรงนี้นะ นี่ตรงนี้เผื่อนะครับก่อแล้วมันจะได้พอดีพอดีเป็นเลขลงตัวหกสิบคูณยี่สิบอย่างเงี้ยนั้นมันก็จะไม่ไม่ได้เท่านี้พอดีหรอก ไอเนี่ยก้อนละปัจจุบันนะสามสิบบาทนะถ้าซื้อปริมาณเป็นหลักร้อยนะถ้าซื้อแบบอ่าสิบห้า ห้าสิบก้อนยี่สิบก้อนอะไรเงี้ยเขาก็ขายแพงกว่านี้นะ แต่ถ้าเมื่อก่อนนะอีกสักหกเดือนก่อนนะเนี่ยก็อยู่ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบาทนะตอนนี้ซื้อเยอะนะครับถ้าซื้อน้อยก็อาจจะอยู่ประมาณยี่สิบเก้า สามสิบบาทเนาะต่อก้อนทีนี้มันกี่ก้อนล่ะ อ่ะก็ผมคำนวณละหนึ่งร้อยสี่ก้อนนะสองฝั่งนะสองแถวสองแถว หนึ่งร้อยสี่ก้อนก็เป็นเงินกี่บาทเนาะหนึ่งร้อยสี่ก้อนก็ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยเฉพาะอิฐอย่างเดียวนะอ้าวคราวนี้ก่ออิฐขึ้นไปปุ๊บก็ต้องมีทำทับหลัง ทำทับหลังเนี่ยก็คิดยังไงล่ะ ก็เขาคิดค่าแรงนะประมาณเมตรละ หกสิบถึงร้อยนะอ่าแล้วก็ค่าของเนี่ย ถ้ารวมค่าแรงค่าของก็ตกอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบนะต่อเมตรต่อเมตรต่อเมตรสมมุติอันนี้ก็ตีไปว่า ถ้าสองเมตรนะก็ห้าร้อยบาท อีกสองเมตรก็อีกห้าร้อยบาทก็ประมาณพันหนึ่งหรือว่าถ้าอย่างนี้ก็ตกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะค่าค่าแรงค่าของนะ เนี่ยทำตรงนี้เสร็จสับก่อตรงนี้เสร็จนะ ก็เมื่อกี้มีค่าวัสดุนะ สามพันหนึ่งร้อย กว่าบาทใช่ไหม สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะ นี่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่าอิฐค่าอิฐนะตอนนี้ค่าตัวนี้รวมไปเลยกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะ ครับหลังเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็มีค่าก่อนะค่าก่อเนี่ย เนี่ยมัน หกจุดห้า ตารางเมตรก็ตก ตกนะ ค่าก่อนะเนี่ยเนี่ยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกรณีนี้ผมคิดหนึ่งร้อยบาทต่อตารางเมตร นะซึ่งก็ถือว่าไม่ถูกนะแพงนะ มันจะคิดสักเจ็ดสิบ แปดสิบหรือเท่าไหร่ก็ได้นะเพราะว่าเป็นอิฐก้อนใหญ่ นะเพราะว่าหนึ่งตารางเมตรเนี่ยแป๊บเดียวเอง นะถ้าเป็นอิฐก้อนเล็กอิฐแดงนะก็ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ อืมอาจจะมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอย่างเงี้ยนะครับ อ่าจริงๆสองร้อยก็ได้นะอ่ะอันนี้ก็หกร้อยห้าสิบนะ ตอนนี้สองฝั่งนะก็กลายเป็นพัน พันเท่าไหร่ล่ะพันสามร้อยบาทเนาะ ค่าก่อนะครับ อ่ะต่อไปเสร็จแล้วทำอะไรฉาบ ฉาบนะ ฉาบเนี่ยก็ตกเอ่อตารางเมตรละหนึ่งร้อยยี่สิบก็โอเคนะไม่ไม่ถูกไม่แพงนะครับอันนี้ก็ต้องสองฝั่งนะสิบสามตารางเมตรก็ประมาณ เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบอันนี้ผมคิดมาจากตัวเลขกลมๆนะไอ้ตัวเลขไม่กลมตัวเลขแบบลงตัวแป๊บเลยใช้เครื่องคิดเลขคิดมันก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะฉาบเสร็จแล้ว อ่าคราวนี้ทำอะไรอีกทาสี ทาสีเนี่ยก็คิดเมตรละประมาณ หกสิบตารางเมตรละหกสิบถึงร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบก็แล้วแต่ว่าไอ้พื้นที่นั้นมันอยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะแต่ว่า ไม่ใช่ทำแค่นี้แล้วช่างเขาจะคิดแค่นี้นะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มนะต้องคิดเหมาไปเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะพูดทีหลังเอานี้เอาเป็นต่อหนึ่งหน่วยก่อนนะ อ่ะต่อมานะครับก็จะมีค่าสีเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทเนาะ รวมไปรวมมาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณแค่ หกพัน บาทนะ เนี่ยทำแค่นี้ แต่ว่ายังไม่รวม วัสดุสีนะอีกประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนะสีนี่แหละ สี ถังหนึ่งก็ประมาณ สองพันสองร้อย สองพันห้าร้อย นะครับรวมเสร็จสับเนี่ยก็ได้ประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเนี่ย ก็ฉาบ ทาสีนะครับ อ่ะตีเป็นว่าสัก หนึ่งหมื่น บาทนะ หนึ่งหมื่น บาทเมื่อกี้มันไม่ได้คิดค่า ปูนนิดหน่อยนะก็ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบนะอย่างนี้ก็ตกประมาณเท่าไหร่เดีย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะอยู่ประมาณ หกถึงแปด ถุงนะก็ตกประมาณสัก หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะพัน พันสองเนาะก็ดังนั้นก็อยู่ในงบ หนึ่งหมื่น บาทนี่แหละเนี่ย หนึ่งหมื่น บาท ก่อนะ ก่อฉาบทาสี หนึ่งหมื่น บาท ทีนี้ โอ้ ถูกมากเลย ใช่ <laughs> ถ้ามีคนมาคิดแบบนี้ก็ถูกมากเลยนะ อืม เป็นเพราะอะไรครับ เพราะว่าเฉพาะค่าแรงอย่างเดียวนะ ก็อย่างเงี้ยต้องมีสัก เอาสักสามคนนะ สามคนโดยเฉลี่ยก็ ค่าแรงเนาะ รวมค่าเดินทางค่านั้นค่านี้ก็เอาตีให้ แปดร้อยแล้วกัน อ่า เจ็ดร้อย แปดร้อย ตีไปให้ แปดร้อย แปดสามยี่สิบสี่ ก็ สองพันสี่ร้อย บาทต่อวันเนาะ ทีนี้ อ่า อย่างเงี้ยต้องใช้สัก สามวันเป็นอย่างน้อยนะ อืม สองพันสี่ร้อย เนาะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ล่ะ หกพัน เจ็ดพันสองร้อย บาทละ เฉพาะค่าแรง สามคนนะ ทำสามวันเสร็จ เผลอๆยังไม่ได้ทาสีด้วยซ้ำไปนะ สามวันเนี่ย ต้องมีอีกสี่วันนั่นแหละ อืม เอาเฉพาะเมื่อกี้ก็ เจ็ดพันสองร้อย ละ งั้น อ้าว แล้วไอ้เท่านี้มันจะคุ้มได้ไงเนี่ย ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ช่างเขาจะ หรือผู้รับเหมาเขาไม่ได้คิดเราเท่านี้นะ เขาก็จะเอา คิดได้เนี่ยเพียวๆนะ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยตีว่าหมื่นหนึ่งนะ เพียวๆนะ ก็ต้องคูณสามเข้าไป สัก สามหมื่น อ่า ถ้ามีคนมาคิดว่า สัก สามหมื่น นะ ทาสีเสร็จเรียบร้อยเลย ก็ถือเป็นราคาที่ไม่ถูกไม่แพง ถ้าสัก สองหมื่นห้าพัน อ่า สองหมื่นห้าพัน นี่ราคาก็ โอเคนะ ราคาดี ถ้า สองหมื่น ถือว่า ก็เออรีบเอาเลยนะ แต่ว่า ถ้าท่านจ้างคนถูกเกินไป บางทีจะเจอปัญหา บางทีช่างหรือผู้รับเหมาเนี่ย เอาตีไปก่อน เอาถูกๆไว้ก่อน นะ แล้วก็รับเงินงวดแรก งวดสองไปก่อนนะ เข้าหน้างานปุ๊บ ไม่ใช่มีงานแค่นี้นะ มีงานเยอะ รับไปเสร็จ อุ้ย ทำแค่วันสองวัน ไม่มาแล้วเนาะ เจตนาคือไม่มาแต่แรกอยู่แล้วนะ รู้ว่าราคาถูก เจ้าของต้องเอาแน่นอน ทิ้งงานไปเลย อ่ะ เนี่ยเจอปัญหาที่ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกเจ้าของบ้านนะ เวลาต่อเติมต้องเจอ แม้กระทั่งการสร้างบ้านนะ ก็ได้ยินบ่อยมากนะ ช่างทิ้งงาน ช่างทิ้งงาน ก็เพราะว่าอย่างนี้แหละนะ ต้องรู้ให้ทัน เขาเรียกว่าให้ทันเกมนะ ให้ทันเกม ไม่งั้นเนี่ย ก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ เอาละ ถ้าชอบนะ ก็รบกวนกดไลค์ด้วย จะได้รู้ว่าชอบแล้วจะหาจุดอื่นมาเล่าให้ฟังนะ การคิดราคานะ อย่างเช่นพวกนู้นนะ พวกนู้น พวกนู้น นู่นนะครับ รั้วเนี่ยนะครับ พวกนี้นะ แล้วก็พวกงานปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องปูไปเยอะแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าปูกระเบื้องส่วนนี้เนาะ นะ พวกนี้รอกลับบ้านนะ ยังไม่ได้กลับ นะ แล้วงานอื่นๆนะ เอ่อ พอดีก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ทำแนวนี้นะ ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ แล้วก็ เอ่อ คอมเมนต์มานะว่าอยากได้แบบนั้นแบบนี้นะครับ มีคำถามก็ได้นะ เอ่อ มีคำบ่นคำด่าอะไรได้หมดแหละนะ โอเค งั้นคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ